เดี๋ยวพี่เจหาอุปกรณ์ในการ พาเที่ยวตลาดก่อนนะ ฮะ เราไม่ได้เอาไม้ซิลฟี่มาเหรอวะ โอ้ยต้องกลับไปเอาที่บ้านเหรอเนี่ย โอ้ย my god พี่เจขอไปเอาแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ เพราะว่าต้องพกแอลกอฮอล์ตลอดนะคะ เพื่อฉีด ปอนปอนปอนหยิบแอลกอฮอล์ตรงนี้ให้แม่หน่อย ตรงเนี้ยแม่วางไว้ลืม เอาสองขวดสองขวดเลยฮะ เออเอาที่ไหน
JNT ก็ได้ อะไรก็ได้
JNT มามามา เอาตังค์มาด้วย <laughs> เออโอเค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  ไม่ได้ธุรกิจต้องเป็นธุรกิจ ฝากส่งของก็ต้องจ่ายตังค์ใช่ไหม
เอาละค่ะ พี่จ๊ะเอ๋ออกจากบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ แต่ว่ายังไปตลาดไม่ได้ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงตะโกนมาว่า แม่ส่งของหน่อย เพราะฉะนั้นเราได้รับคำสั่งมาว่า ให้เราส่งของให้ก่อน เราก็ต้องส่งของก่อนนะคะ เพราะมันเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ <laughs> เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ถูกต้องไหมคะสำหรับแม่เนาะ โอเค ถึงแล้ว แต่ไม่มีที่จอด โอ้ จอดแป๊บเดียวจะว่าไหมเนี่ย
จอดแป๊บหนึ่งได้ไหมพี่ จอดตรงนี้ได้ไหมคะ จอดตรงนี้ได้ไหมคะ ส่งของแป๊บหนึ่ง
ได้รถยังไม่ออกจอดได้เลย
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ ใจดีให้จอดยังเขาบอกมันยังไม่มีรถออก เดี๋ยวพี่จ๊ะเอ๋ลงไปส่งของก่อนนะ
โอเค ส่งของเรียบร้อยแล้ว ภารกิจเสร็จสิ้น เดี๋ยวเราไปตลาดกันเลยค่ะ ไปตลาดกันเลย ถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็ตีไฟเลี้ยวกันเข้าเลยค่ะ เข้าตลาดเลย โอเค แล้วเนี่ยเขาจะมีช่วงคัดกรองนะ วัดอุณหภูมิ
โอ้ แสงส่องหน้าเลยจอดตรงนี้ มองไม่เห็นกลางสวยของเรา <laughs> เดี๋ยวเราไม่เคยเดินตรงนี้มาก่อน แดดส่องเลย แล้วก็ เดี๋ยวพี่เจหาอุปกรณ์ในการ พาเที่ยวตลาดก่อนนะ ฮะ เราไม่ได้เอา มันซิลฟี่ว่ะวะ ต้องกลับไปเอาที่บ้านเหรอเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวดูกัน ว่าเตรียมตัวมาดีแล้วนะ เดี๋ยวหา ตายแล้ว ตาย โอ้ย โอ้ นี่อยู่นี่ <laughs> เจอแล้วเกือบต้องกลับบ้านไปเอาแล้วนะเนี่ย เจอแล้วโอเคเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
จะบอกอะไร <laughs> ออกมาตลาดมันต้องมีเงินสดเนาะมันจะสะดวก แต่ปรากฏว่าพี่เจ๊เอ๋ลืมกดตังค์ แล้วต้องเดินไปกดตังค์ตรงนู้น ไม่งั้นไม่ได้ของกลับบ้านแน่ เดี๋ยวเราเดินไปกดตังค์กันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินซื้อผลไม้กัน เดี๋ยวเดินไปกดตังค์กันก่อน
นี่ กดตังก่อน แล้วค่อยจ่ายตลาด พี่จ๊ะเอ๋กดตังเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปจ่ายตลาดกันไปกันนะคะไปกันเลย ถึงแล้วนะคะอาคารผลไม้ ถึงร้านนี้แล้ว มาดูผลไม้ร้านนี้กันค่ะร้านนี้พี่จ๊ะเอ๋ซื้อไปกินแล้วอร่อยค่ะมันเป็นกล้วยหอมทองแท้นะคะแล้วก็หอมค่ะซื้อไปกินแล้วนะ อันนี้จะเป็น ใช่ไหมใช่บัวหิมะไหมคะอันนี้เป็นบัวหิมะนะคะแล้วก็กล้วยหอมทองนะคะ บัวหิมะนี่ก็อร่อยนะ โอ้พี่เจก็กินเหมือนกันมันก็ไม่หวานมากนะคะอร่อยค่ะแค่เย็นๆนะแล้วก็มีมะละกอมีเยอะเลยค่ะร้านนี้ แนะนำร้านหน่อยไหม <laughs> อันนี้ไม่ลืมกด <laughs> ร้านอยู่แถวไหนคะ
อยู่ตลาดเทิดไทยค่ะ
ร้านอยู่ตลาดเทิดไทย
ใช่ค่ะ ชื่อร้านอิ๋วปอผลไม้นะคะ
อิ๋วปอผลไม้นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะยังไงก็แวะมาอุดหนุนกันนะคะอยู่ตลาดไทยนะคะโคราชเรานี่เองค่ะโอเครับรองว่าผลไม้ร้านนี้สดแล้วก็อร่อยค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็แวะกันมาได้นะคะ ตลาด อะไรนะคะ <laughs> ตลาดเทิดไทยมายังไม่รู้เลยนะว่าตลาดเทิดไทยยังไงก็แวะมาได้นะคะโซนนี้ก็เป็นโซนผลไม้เลย เนี่ยขาย2 ลูก90 บาท ร้านนี้ก็ลูกละ60 บาท2 ลูกเท่าไหร่นะคะ2 ลูก110 บาท ลูกละ60 บาท ชื่อร้านอะไรนะคะพี่ โฆษณาร้านหน่อย
ผมไม่มีชื่อร้านฮะตรงข้ามกับอาคารผักหัวมุมเลย
อ๋อตรงข้ามกับอาคารอะไรนะคะ
อาคารผักฮะ
อาคารผักหัวมุมนะคะยังไงก็แวะเวียนมาซื้อกันได้นะคะตรงข้ามกับอาคารผักหัวมุมเลยนะคะ เนี่ยมังคุด เจอร้านแล้ว ขอเลือกผลไม้ก่อนนะคะ
โอเคเรามาเลือกมังคุดกัน4 โล 100ค่ะ เดี๋ยวเรา4 โลเลยนะ
อันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านล็อบเตอร์ค่ะ
ร้าน
ล็อบเตอร์
ล็อบเตอร์ อ๋อ อยู่โซนจอดรถอังคารผลไม้นะคะ ร้านล็อบเตอร์ใช่ไหมคะ มันมาซื้อกันนะคะ อันนี้100นะคะ ไม่ใช่แบงค์500นะ
ได้ค่ะ
ได้แล้ว ได้แล้ว 4 โล 100เดี๋ยวเราไปเก็บที่รถก่อนเพราะว่ามันหนัก
ให้ไปแบงค์เดียวได้มา4 แบงค์ แถมค่ะแถม เมื่อกี้พี่ให้ไปแบงค์เดียวนะได้มา4 แบงค์
เจอร้านแก้วมังกรแล้วค่ะ อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ โลละเท่าไหร่นะ40 3 โล 100นะคะ ร้านนี้ อันนี้แก้วมังกรขาว30 4 โล 100แล้วก็แก้วมังกรขาวโอ้หลายอย่าง แสดงว่าเขาก็คัดเกรดเนาะ คัดอ๋อคัดเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นะคะ ตามราคาโอ้มีอะโวคาโดด้วย ใช่ไหมคะใช่อะโวคาโดไหม ใช่ไหมอะโวคาโด <laughs> มีอะโวคาโดด้วย นี่ เอาเดี๋ยวเรามาเลือกแก้วมังกรกันก่อนนะคะ ก่อนจะไปอย่างอื่นเดี๋ยวไม่ได้ซื้อสักที นี่ร้านอยู่ ช่วงหน้าใช่ไหมคะ ช่วงหน้าร้านแรกเลย ร้านแรกเลย มีชื่อร้านไหมคะพี่ <laughs> ไม่มีชื่อร้าน เอาเป็นว่าเข้ามาที่จอดรถตรงด้านหน้านะ แล้วก็เข้ามาเลย จะเห็นแก้วมังกรเยอะๆนั่นแหละร้านพี่เขา
ซื้อไปขายนะ3 โล 100ได้ไหม
เอาแค่นี้พอเนาะ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ
เดี๋ยวเอาอีกลูกนึง
อันนี้ทำไว้ถุงละ 100เหรอคะ
โอ้3 โล 100 นี่
ใช่ 4 โล
โอ้แต่แค่นี้ก็พอแล้วแหละเดี๋ยวกินไม่หมด
ใส่2 โล
เอาแค่นี้ก่อน
หนูต้นทุนมา30 บาทแล้วว่า เหรอ
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวกินไม่หมดเพราะกินอยู่คนเดียวอะแก้วมังกร
น่าสงสารน้องทำไมต้องต่อเนาะ แม่ค้าน้องเคยตัวนิสัยไม่ดีเลย 70 บาท
70 บาท
น้องไม่มีแบบลูกเล็กๆ
ได้ลูกใหญ่ๆ 3 ลูกนะคะ70
เล็กๆอย่างนั้นเขาขายโลละ 50
บาท น่าจะประมาณโลกว่าๆ
พี่ก็เอาของเต็งเหรอ เอาได้ค่ะพี่เอา
อันนี้ขายไงอันนี้กินได้หรือยังคะเนี่ย
อันนี้ต้องเอาไปไว้อีกค่ะพี่
ไว้ประมาณลูกขนาดนี้
วันสองวันค่ะ
วันสองวัน ลูกนี้เท่าไหร่คะเนี่ย จะไปใส่สลัดนิดนึง
ช่างก่อน อันเดียวกันไหมคะกับที่เขาจับ อันเดียวกัน พันอะไรล่ะคะเนี่ย อันนี้40 บาท
40 บาทเหรอคะ
ใส่ด้วยกันก็ได้
อ๋อค่ะได้ค่ะ เห็นไหมคะ 40 บาท อันนี้มันอันนี้แล้วล่ะ มันสุกแล้วไงเหรอนะคะ อะโวคาโดลูกใหญ่นะคะ ลูกละ40 บาทนะคะเดี๋ยวเราไปใส่สลัดกิน เห็นไหมแม่ค้าใจดี เพราะว่าเมื่อกี้ให้ไป100แบงค์เดียวแต่ให้ได้มาคืน3แบงค์ค่ะ <laughs> ได้ไปแบงค์นึงแต่ได้สามกลับคืนมา3แบงค์นะ พี่คะเอาเงาะโลนึงค่ะ แล้วก็เอาลองกองโลนึงนะคะ แล้วก็ไหนคะลองกองเอาเนี้ยค่ะพี่ เอาดำๆก็ได้ค่ะดำๆมันจะหวานนะแม่สอนไว้
Uh-oh.
โอ้ยให้เดินคงจะเดินไม่หมดนะคะเพราะว่ามันใหญ่มากแล้วก็วันนี้มาช็อปแค่ผลไม้ก็พอนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าพี่เจเอ๋จะพาไปตลาดไหน จะพาเที่ยวอะไร ยังไงเจอกันนะคะ